มีหลากหลายมุมในการนำ AI ไปใช้ประโยชน์สำหรับธุรกิจของท่านนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อาจจะคล้ายกันในหลากหลายผู้ประกอบการนะครับ คือเราอยากให้ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการนำเสนอสินค้า หรือช่วยเราขายได้ไหม ช่วยเราเป็นพนักงานทางการตลาดนำเสนอสินค้าได้ไหมนะครับ จริงๆแล้ว AI หลายตัวในปัจจุบันทำหน้าที่นั้นได้อย่างดีทีเดียวนะครับ แต่ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็น part ที่อยากจะให้ทดลองใช้กัน แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆ แล้วก็เหมาะกับท่านผู้ประกอบการที่ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เป็นตัวบริหารจัดการหรือการนำเสนอสินค้าหรือบริการของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า Facebook Profile ส่วนตัวนะครับ ปัจจุบัน Generative AI นะครับของ Facebook นะครับสามารถเข้าใช้งานได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แม้ว่าท่านอยากจะสมัครใช้บริการแบบเสียตังค์ท่านก็ไม่สามารถที่จะจ่ายตังค์ให้เขาได้นะครับ เพราะเขาให้ใช้งานฟรีนะครับ AI ของ Facebook ชื่อ Meta AI นะครับ ซึ่งปัจจุบันโมเดลหรือความฉลาดของ Meta AI เนี่ยอยู่ที่ สมอง Llama 4 นะครับเวอร์ชัน4 แล้วนะครับ ก็คือเป็นโมเดลที่มีความฉลาดถึงระดับเวอร์ชัน4 แล้วนะครับ ท่านสามารถเข้าใช้งานได้ใน 2 มุมนะครับ คือถ้าท่านไม่มี Facebook นะครับหรือไม่มีเพจเป็นของตัวเองนะฮะก็สามารถเข้าใช้งานผ่านการค้นหาใน Google นะครับแพลตฟอร์มชื่อ Meta AI แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้โดยส่วนใหญ่ท่านเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะมีเพจหรือมี Facebook ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ คือเมื่อเปิด Facebook บัญชีส่วนตัวหรือบัญชีเพจของท่านขึ้นมา รวมถึง Instagram ก็ได้นะครับ ก็ part นี้ก็จะมีให้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ การเข้าใช้งานง่ายที่สุดก็คือกดเข้าไปที่กล่องข้อความนะครับ หรือตัว Messenger นะครับ ตัว Messenger เนี้ยท่านก็ไม่ต้องทำการลงทะเบียนอะไรใหม่ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับ ปัจจุบันหน้าจอจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้ลองมองหา สัญลักษณ์ของ Meta AI นะครับ Meta AI ซึ่งเป็นวงกลมๆ สีฟ้าๆม่วงๆนะครับ อาจจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างของหน้าจอมือถือของท่านนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ จะเข้าผ่าน Facebook หรือ Instagram ก็ได้นะฮะหลังจากเจอปุ่มที่มีสัญลักษณ์ลักษณะนี้และมีคำที่เขียนว่าถาม Meta AI หรือค้นหาท่านสามารถกดเข้าไปเพื่อพิมพ์คำสั่งได้เลยนะครับ ลองมองหาดีๆเนาะว่าอาจจะอยู่ส่วนไหนในแอปพลิเคชันของท่านนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะการใช้งานนี่ไม่ต่างจาก AI แพลตฟอร์มอื่นๆเลยนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอเหมือนกับเราพูดคุยหรือแชทกับบุคคลคนหนึ่งเองเลยนะครับ ก็หน้าจอที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างก็จะเป็นลักษณะนี้ ผมพาไปดูตัวอย่างจริงแล้วกันนะครับ ในวันที่ท่านอยากจะให้ AI ช่วยในการขายสินค้าบางอย่างนะครับ อาจจะลองเริ่มต้นในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ผมใช้งาน Facebook AI ที่ชื่อ Meta AI นะครับ กดเข้ามาที่ Messenger แล้วก็เป็นหน้าจอแบบนี้เลยง่ายที่สุดผมลองครับว่า เขาจะช่วยเราขายได้จริง ๆ หรือเปล่า ผมลองสั่งงานง่าย ๆ โดยการสั่งบอกว่าช่วยเขียนโพสต์ขาย อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าลองเป็นขนมเทียนครับอาจจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนิดนึงนะถ้าอยากไปลองก็ได้เลยเพราะตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและไม่ต้องลงทะเบียนให้ยุ่งยากด้วยนะครับเพราะมันอยู่กับตัว Facebook Application หรือ Instagram Application ของท่านทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับช่วยเขียนโพสต์ขายขนมเทียนนะสูตรเด็ด ป้าม้อยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอาจจะไม่มีธุรกิจนี้อยู่จริงนะครับแล้วก็เขียนในมุมของที่เราบอกว่าสินค้าเราอร่อยไม่ต้องรอเทศกาลนะฮะผมอยากได้ข้อมูลลักษณะนี้แต่ว่าผมไม่รู้จะเขียนแคปชั่นหรือเขียนคำบรรยายสินค้าให้มันดูน่าสนใจยังไงผมสั่งแค่นี้นะครับสิ่งที่ได้นะครับก็คือ AI ตอบมาได้ดีระดับหนึ่งนะฮะผมอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าขนมเทียนสูตรเด็ด ป้าม้อย อร่อยไม่ต้องรอเทศกาลนะครับพร้อมส่งขนมเทียนไส้เค็มไส้หวานสูตรเด็ดอันนี้มีบอกรายละเอียดหมดเลยแถม AI คิดให้เราด้วยว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างไส้เค็มกล่องละ120 บาทมี6ชิ้นเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงกับธุรกิจของผมหรือมันยังให้ข้อมูลได้ดีไม่เพียงพอผมก็เลยบอกว่า สั้นไปหน่อย อันนี้คือการถามต่อเนื่องนะครับกับ AI ท่านไม่จำเป็นจะต้องไป ออกไปใช้ตัวอื่นหรือต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับท่านสามารถสั่งงาน AI ได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงแก้ไขสิ่งที่ท่านสั่งไปแล้วแล้วมันได้คำตอบมาอย่างไม่ดีเท่าที่ควรนะครับสั่งงานต่อเนื่องได้เลยนะฮะผมบอกว่าช่วยแก้ไขโพสต์นี้หน่อยเขียนให้ยาวขึ้นนะครับแล้วก็มีรายละเอียดของสินค้าบอกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมบอกว่าให้มีเรื่องราวเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะรวมถึงในการขายในโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เนี่ยผมอยากให้ดูน่าสนใจมากขึ้นโดยการใส่อีโมจินะครับหรือเป็นตัวไอคอนเล็กๆเพื่อให้ดึงดูดสายตาของผู้ที่เห็นฟีดหรือเห็นคอนเทนต์ในส่วนนี้ด้วยนะครับก็ผมบอกว่าทั้งหมดเนี่ยผมจะเอาไปโพสต์ลงใน Facebook ดังนั้นเนี่ยช่วยเขียนในรูปแบบของการโพสต์ใน Facebook ให้ด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ได้ทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ผมต้องการนะครับก็คือยาวขึ้นมีอีโมจินะครับมีแคปชั่นด้วยนะครับผมอยากให้ใส่แคปชั่นที่ดีขึ้นมีแฮชแท็กในตอนท้ายนะครับรวมถึงก็ให้ช่องทางการติดต่อด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ย AI ตอบโจทย์ได้อย่างดีทีเดียวนะครับส่วนที่เหลือคือผมก็เอาไปแก้ไขปรับปรุงอีกเล็กน้อยอย่างในเรื่องของช่องทางการติดต่อก็สามารถที่จะนำไปโพสต์ได้ในโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับอย่างที่บอกทำไมผมถึงเลือกใช้ในมุมของ Meta AI นะครับท่านสามารถใช้ AI ได้ทุกตัวนะครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดอาจจะมี ChatGPT Gemini ก็ถ้าสะดวกจะใช้งานในส่วนนั้นก็สามารถใช้งานในรูปแบบเดียวกันได้นะครับแต่ในความเชื่อส่วนตัวสำหรับเรื่องของ Meta AI นี้เมื่อเป็นแพลตฟอร์มอย่างโซเชียลมีเดีย Facebook นะครับถ้าเราจะขายหรือใช้ข้อมูลใน Facebook ก็อาจจะลองใช้ AI ของเขาเองนะครับน่าจะเหมาะสมหรือใช้งานง่ายด้วยนะครับในการนำคัดลอกข้อความนำไปใช้จริงนะครับ ข้อดีของ Meta AI ใน Facebook มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับอันนี้ก็ฝากผู้ประกอบการไว้พิจารณานิดนึงว่าจริงๆแล้ว AI ใช้ได้เหมือนกันทุกตัวนะครับแต่ตัวเนี้ยมีความโดดเด่นสักนิดนึงตรงที่ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในการทำงานของ Facebook เลยโดยตรงนะครับไม่ได้แยกออกไปใช้ในแอปพลิเคชันเหนืออื่นใดเลยผมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมบอกว่า ผมอยากรู้ว่าแพลตฟอร์มนี้สามารถที่จะสร้างบทความยาวๆได้ไหมนะครับอาจจะเข้าใจว่าใน Facebook เนี่ยมีแต่เรื่องของแคปชั่นสั้นๆเขียนเพื่อขายอย่างเดียวผมเลยเป็นการ challenge หรือทดสอบ AI ตัวนี้ว่าสามารถตอบโจทย์ได้ไหมนะครับผมบอกว่าจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องของการเขียนโพสต์ขายขนมเทียนของผมเนี่ยคุณสามารถสร้างบทความออกมาเป็นบทความยาวๆที่มีลักษณะของคำต่างๆประมาณ1,000 คำเนี่ยทำได้ไหมนะครับก็ส่งไปแล้วอยากให้เป็นการเขียนในเชิงของการสื่อสำนักข่าวต่างๆนะครับผมก็สั่งแบบนี้เลยครับโดยตรงง่ายๆเลยสิ่งที่ตอบโจทย์มาจากเท่าที่ลองอ่านนะครับก็สามารถที่จะทำได้ดีทีเดียวนะครับก็เป็นเนื้อหาบทความยาวแล้วก็มีในมุมของการเขียนในลักษณะข่าวเช่นเดียวกันครับ แต่นะครับมีข้อจำกัดบางส่วนซึ่งอาจจะประสบ เหตุได้ในทุกแพลตฟอร์มของ AI นะครับก็คือ ในบางครั้งการตอบมาเนี่ยพอมีความยาว ของตัวอักษรมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เราเจอว่ามันสามารถตัดจบโดยที่จริงๆแล้วเนื้อหาของเรายังไม่จบนะครับซึ่งปัญหาตรงนี้แก้ไขง่ายมากก็คือเราสามารถที่จะบอก AI ต่อได้เลยว่าสิ่งที่คุณตอบมาเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นนะครับหรือให้คุณทำต่อเนื่องได้เลยนะครับ จากภาพรวมทั้งหมดนี้เราก็จะได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับถ้าตอนไหนไม่ครบถ้วนก็ให้เราสั่งต่อเนื่องไปได้เลยนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมก็เป็นการท้าทาย AI จาก Facebook เช่นเดียวกันผมบอกว่าคุณสามารถแปลงเนื้อหาทั้งหมดเนี้ยเป็นภาษาอื่นๆได้ไหมอันนี้จากการทดสอบก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับก็แต่อย่างไรก็ตามก็ลองไปตรวจสอบในเรื่องของการคำแปลต่างๆกันอีกทีนะครับถ้าจะนำไปใช้งานจริงนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมก็ท้าทายมันไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นแพลตฟอร์ม AI ที่อยู่ใน Facebook เนี่ยสามารถใช้งานเหมือน ChatGPT เหมือน Gemini ได้หรือเปล่านะครับก็ผมบอกว่าลองสร้างรูปแล้วกันนะครับ ผมอยากจะลองขายขนมเทียนให้กับชาวต่างชาติแล้วกันอาจจะได้เป็นเพิ่มมูลค่าของสินค้าเราได้มากขึ้นนะครับผมบอกว่าขอเป็นตัวอย่าง รูปภาพที่เป็นชายชาวเกาหลีกำลังกินขนมชิ้นนี้นะครับแต่ผมเข้าใจว่าในบางครั้งถ้าผมบอกขนมเทียนมันอาจจะได้รูปภาพที่ไม่ได้ตรงกันกับ สิ่งที่เรารู้นะครับผมก็เลยระบุรายละเอียดของตัวขนมนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ให้นายแบบ AI ของเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับก็ประมาณนี้ผมบอกว่าให้ มีท่าทางของการกินที่ดูอร่อยอร่อยนะครับ อันนี้เราสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะครับข้อสำคัญของการสร้างรูปภาพจาก Meta AI เนี่ยนะครับ มีข้อจำกัดนิดนึง แต่ผมถือว่ามันเป็นข้อดีนะครับ ภาพทุกภาพที่Meta AI สร้างขึ้นมาจะมีลายน้ำเล็กๆ เขียนว่าถูกสร้างจาก AI นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องชี้แจง อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ มีลายน้ำขึ้นอยู่แล้วว่าเนี่ยคือเป็นภาพที่ถูกสร้างจาก AI แล้วก็สุดท้ายครับผมพิสูจน์ให้ดูครับว่าจริงๆแล้ว AI ใช้งานฟรีเนี่ยเราสามารถทำได้ถึงระดับของการทำสื่อที่เป็นวิดีโอด้วยซ้ำนะครับ Meta AI ผมได้รูปภาพมาแล้วก็จริงนะครับ แต่ผมอยากให้ AI ลองสร้างวิดีโอทำได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเชิงเทคนิคนิดนึงนะครับ เราสามารถใช้คำว่า animate ต่อไปจากรูปภาพได้เลยนะครับ เราก็จะได้วิดีโอในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิดีโอที่ ทำ ขึ้นมาจาก Meta AI นะครับ ก็ถือว่า ยังไม่ดีที่สุดนะครับ แต่สามารถนำไปประกอบโพสต์เล็ก ๆ หรือนำเสนอสนุกๆได้ในเพจของท่านนะครับ เพื่อให้มีคอนเทนต์น่าสนใจในเพจของการขายได้นะครับ ในทางกลับกันครับ ผมลองท้าทาย AI ตัวหนึ่งซึ่งใกล้ตัวท่านมากนะครับ ก็คือMeta AI ที่อยู่ใน Facebook และ Instagram นะครับ แต่ผมพามาดูตัวหลักแล้วกันครับ หลายท่านอาจจะลองใช้งานในมุมของ ChatGPT มาแล้วหลากหลายนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลยครับทำแบบเดิมในมุมของการทดสอบสร้างสื่อที่ช่วยเราขายใน ChatGPT บ้างดูว่าใช้งานได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมพาไปดูในมุมของการใช้งานในมุมธุรกิจนะครับ สมมุติวันนี้ผมเริ่มต้นทำธุรกิจโดยที่เริ่มจากศูนย์แล้วกันนะครับ ผมอยากได้สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมานะครับ อยากได้รูปแบบโลโก้ อยากได้สีสันที่เป็นคุมโทนแบรนด์ของผมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมพาไปดูนะครับ ผมบอกว่าผมเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับออร์แกนิกสำหรับเด็ก ช่วยออกแบบโลโก้ให้หน่อยนะครับ ต้องการสีฟ้าอ่อนนะครับ แล้วก็ผมมีชื่อแบรนด์แล้ว อันนี้อาจจะไปจดทะเบียนพาณิชย์จดตราสินค้าแล้วนะครับ ผมบอกว่าชื่อแบรนด์ของผมเป็นลักษณะนี้ เป็นอันนี้เป็นแบรนด์ตัวอย่างนะครับ ชื่อเนนแนนนะครับเนนแนนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับออร์แกนิกสำหรับเด็กนะครับ ผมอยากได้โลโก้จังเลย แต่ว่าถ้าไปวันนี้ไปลงทุนในการจ้างเขาสร้างโลโก้ขึ้นมาก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่ง ผมก็ลองสั่งงาน AI ดูครับว่าการที่มันผลิตรูปออกมาให้เราได้เนี่ยในรูปแบบของโลโก้สามารถทำได้ไหมนะครับนี่จากที่เห็นก็คือแค่สั่งคร่าวๆไปเลยว่าผมอยากได้สีอะไรนะครับ มุมแบรนด์ผมเนี่ยเป็นรูปแบบอะไรเป็นสินค้าอะไรนะครับ ก็ได้ลักษณะของโลโก้ออกมา ทันทีเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เวลามากมายเลยนะครับ นอกจากนั้นครับผมบอกผมอยากต่อยอดไปมากกว่านี้นะครับ ผมอยากให้โลโก้เนี่ยออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ เป็นรูปแบบ mock up product หรือเป็น product จำลอง สินค้าจำลองให้ผมเห็นเลยได้ไหม ผมอยากรับรู้ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับ ครีมต่างๆ หรือแชมพูต่างๆ ที่เอาตัวสีสันหรือโลโก้นี้ไปใช้งานได้จริง มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ จากที่เห็นครับสั่งงานต่อเนื่องไปเลยครับ อ้างอิงจากโลโก้ที่ AI สร้างมาให้เราผมบอกเนี่ยช่วยเอาโลโก้เนี้ยไปสร้างรูปตัวอย่างเสมือนจริงของผลิตภัณฑ์นี้ให้หน่อย ผมขอเป็นขวดสบู่เหลวกับกล่องสบู่แล้วกันนะเอาเป็นขวดกับกล่องมันเนี่ยออกมาให้ดูหน่อยนะครับ แล้วผมก็ได้รูปแบบตัวอย่างนะเสมือนของสินค้าที่ใช้โลโก้ที่ AI สร้างให้มาทันทีนะครับภายในเวลาไม่ถึง 1 นาทีเองนะครับ นอกจากนั้นนะฮะผมอยากรู้เพิ่มเติมอีกว่าในมุมของตัวผลิตภัณฑ์ผมรู้แล้ว ตัวโลโก้หรือตราสินค้าผมเห็นภาพแล้ว แต่ผมอยากรู้ว่าวันหนึ่งถ้าผมจะผลิตออกมาจริงๆ จะต้องไปออกบูธจะต้องนำเสนอขายจริงๆ อยากให้มีเซลล์หรือมีพนักงานขายเนี่ยไปนำเสนอสินค้าด้วย บูธของผมควรจะเป็นยังไงนะครับหรือพนักงานควรจะมีการแต่งกายยังไงบ้าง ผมก็ถาม AI ไปเช่นนี้เลยครับว่าช่วยสร้างรูปภาพในลักษณะของพนักงานขายนะครับ ที่ใส่ชุดที่มีโลโก้ ที่ระบุกันนี้นะครับ รวมทั้งสีโทนสีรวมถึงให้ถือผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดออกมาตั้งแต่ต้นจนถึงตัวอย่างการนำเสนอสินค้าด้วยพรีเซนเตอร์หรือพนักงานขายแบบ AI เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยจนถึงขนาดที่เราสามารถนำเสนอหรือ pitching ได้แล้วทีเดียวนะครับ ว่าเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ในรูปแบบไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อดีนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีๆ ของหลายผู้ประกอบการที่อาจจะเริ่มต้นจากศูนย์แล้วอยากจะมองหาอะไรที่เห็นภาพรวมมากขึ้นว่าธุรกิจเราจะไปในทิศทางไหนแบรนด์เราจะเป็นยังไงได้บ้าง ก็ฝากให้ใช้ AI ไว้เลยครับ part หนึ่งที่อยากให้ลองใช้จริงๆนะครับ คือนอกจากใช้งานในมุมของการตลาดแล้วนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้งานจริงๆ ผมฝากมุมนี้ไว้ให้คิดนะครับ ในบางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันเลย ที่ท่านอาจจะต้องเสียตังค่า Subscription หรือเสียเงินค่าใช้จ่ายในการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมประยุกต์ที่ใช้ในร้านในธุรกิจของท่านเนี่ย ท่านอาจจะลองเอามุมนี้มาสั่งงาน AI ได้เช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างที่ผมทำให้ดู แล้วก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ผมลองให้ AI เป็นพนักงานบัญชีของผมคนหนึ่งเลยนะฮะอันนี้โยนโจทย์ไปเลยว่า ขอทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีของผม หลังจากนี้ไปผมจะโยนเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงินทั้งรายรับรายจ่าย เข้ามาในช่องบทสนทนาของเราตลอดทั้งเดือนตลอดเวลา ถ้าผมมีรายจ่ายตรงไหน ผมมีรายรับตรงไหน ผมจะมาแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ รวมถึงถ้าผมไม่ได้แจ้งออกมาเป็นตัวอักษร ผมจะถ่ายรูปสลิปหรือใบเสร็จต่างๆ เพื่อให้ AI ได้จดจำไว้นะครับ ผมใช้งานเขาเหมือนพนักงานบัญชีคนหนึ่งนะครับ แล้วสิ้นเดือนผมบอกว่าผมต้องการรู้ข้อมูลสรุปของทั้งเดือนนี้ ว่าผมมีรายจ่ายอะไรบ้าง รายรับตรงไหนบ้าง แล้วข้อมูลสรุปต่างๆ ผมอยากให้วิเคราะห์มาเลยว่ามี ยอดค่าใช้จ่ายในส่วนไหนที่มากผิดปกติ หรือมีรายรับส่วนไหนที่น่าสังเกตว่ามันน่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจเราได้ ก็สามารถใช้ AI ได้เช่นเดียวกัน ท่านอาจจะไม่ต้องให้ AI ผลิตโปรแกรมประยุกต์แล้วก็ได้นะครับ ท่านอาจจะใช้ AI เป็นตัวโปรแกรมประยุกต์เองเลยก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างคือใช้เป็นพนักงานบัญชีท่านหนึ่งได้เลยนะครับ รวมถึงแทบจะไม่ต้องเขียนด้วยนะฮะ ในมุมที่เราสามารถอัปโหลดรูปไปได้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสื่อการตลาดอย่างเดียวนะครับ สื่อที่เป็นระบบหลังบ้านเราอย่างเช่นใบเสร็จเอกสารต่างๆ ก็สามารถให้ AI อ่านหรือถอดความในตัวรูปภาพต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เลยนะครับ กลับมาที่เรื่องของการนำเสนอนะครับ ผมอยากจะแนะนำไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานจริงๆจังๆ ในเรื่องของการนำ AI สร้างคอนเทนต์ในเชิงของรูปภาพและวิดีโอนะครับ ก็มี AI ในปัจจุบันไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถที่จะระบุตัวอักษรลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวที่ดีที่สุดในปัจจุบันที่ ผมเองใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็หลากหลายธุรกิจก็ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องยกให้ ChatGPT นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของตัวอักษรภาษาไทย ท่านอยากจะใส่คำอธิบายเป็นสโลแกนนะครับ หรือว่าเป็นคำขาย หรือเป็นสิ่งต่างๆ ที่ดูจะเป็นเชิงข้อมูลเป็นอินโฟกราฟิก ที่จำเป็นต้องใช้ตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยก็ ปัจจุบันเนี้ย ChatGPT ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับ อาจจะลองทำแบบนี้ก็ได้นะฮะก็คือให้สร้างรูปขึ้นมา แต่ว่าในรูปเนี่ยมีแค่ตัวหนังสือต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ ก็เพิ่มเติมเข้าไปได้ครับ รูปภาพที่เป็นตัวอักษรอย่างเดียวอาจจะไม่น่าสนใจก็อาจจะให้สร้างภาพประกอบที่มีลักษณะของตัวการ์ตูนหรือเป็นสัญลักษณ์ทดแทนขึ้นมาเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ส่วน การสร้าง AI จาก ข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือแล้วอยากให้มันสร้างออกมาเป็นรูปภาพที่เสมือนจริง อันนี้ก็เห็นมาในหลาย ๆ ตัวอย่างแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพของผู้ใหญ่เจาะกลุ่มวัยรุ่น หรือเจาะกลุ่มพนักงานออฟฟิศอันนี้แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ตัวอย่างนี่คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับ ผมลองให้ AI สร้างรูปภาพขึ้นมารูปหนึ่งนะฮะ เท่านั้นไม่พอนะครับ ผมบอกว่า พอสร้างออกมาแล้วผมรู้สึกว่าภาพนี้ยังรู้สึกไม่อ้างอิงไปกับแบรนด์ของผมที่ดูอาจจะสว่างสดใสหน่อย ผมก็บอกว่าให้ AI ช่วยเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนสีเสื้อของรูปภาพอย่างคุณลุงที่เป็น AI ท่านนี้ขึ้นมานะครับผมบอกว่าเสื้อสีคุณลุงดูอาจจะมอซอไปนิดนึงนะฮะหรือว่าสีไม่สดใสเลย ผมบอกให้เปลี่ยนเสื้อคุณลุงเป็นสีขาวรวมถึงใส่ตัวอักษรด้านบนของรูปนี้ด้วยนะครับผมให้สโลแกนว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองนะครับก็คือเขียนไว้ด้านบนเลย ระบุให้ AI บอกว่าให้ตัวอักษรเนี่ยที่เป็นสโลแกนอยู่ทางด้านบนของรูป เราก็ได้รับคำตอบออกมาอย่างที่ต้องการครับ แต่สังเกตดีๆฮะในการใช้งานเพื่อระบุตัวอักษรลงไปในรูปภาพเนี่ยมันจะมีเรื่องของการวางอักขระหรือตัวสะกดนะครับหรือ อักษรบางอย่างในภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานิดนึงว่าตรวจสอบดีๆนะครับ อาจจะมีการเหลื่อมการสระตกสละลอย อันนี้ก็อาจจะให้ AI สร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับ รอได้เวอร์ชันที่ถูกต้องแล้วค่อยนำเสนอไปในช่องทางออนไลน์นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ อันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดก็ตามที่อยากเปลี่ยน ภาพที่เป็นสื่อในรูปแบบของภาพทั่วไปเลย ให้เป็นรูปแบบวิดีโอนะครับ ผมใช้ Google AI Studio เวอร์ชันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เพียงแค่ท่านมี Gmail ท่านสามารถเปลี่ยนสื่อที่เป็นรูปภาพ ทั่วไปเป็นวิดีโอได้เลย ผมทำต่อเนื่องให้ดูนะฮะ อันนี้การเข้าใช้งานท่านก็สามารถลองกดเข้าใช้งานได้ โดยอาจจะค้นไปที่ Google นะครับ ชื่อ Google AI Studio ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้าใช้งานได้ทันทีนะเข้าใช้งานนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ เพื่อในการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องก็เชื่อมโยงกันกับ Google Drive ได้เลยนะครับ Google Drive ก็จะเก็บข้อมูลที่เป็นวิดีโอ รูปภาพที่ท่านสร้างขึ้นไว้ เก็บไว้ให้สามารถใช้งานที่อื่นได้นะครับ ตัวอย่างต่อเนื่องเลยครับ ผมนำภาพคุณลุงที่ผมได้มาจาก ChatGPT แต่ผมไม่สามารถสร้างวิดีโอได้จาก ChatGPT เราก็อาจจะต้องพึ่ง AI อีกค่ายหนึ่งนะครับ ก็คือ Google AI Studio นั่นเอง ผมอัปโหลดภาพคุณลุงพร้อมด้วยตัวอักษรด้านบนนะครับ เข้าไปในแพลตฟอร์มนี้นะฮะแล้วเลือกขนาดได้เลยนะครับ เลือกขนาดว่าเราต้องการเป็นวิดีโอแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเนื่องจากเราใช้เวอร์ชันฟรีอยู่ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาของวิดีโอไม่ได้นานมากนะครับ แต่ก็เพียงพอที่จะนำเสนอดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปคุณลุงเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น AI ทั้งหมดนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะไม่มีบุคคลจริงอยู่ในภาพนี้เลยนะครับ ผมอัปโหลดขึ้นไปแล้ว ผมอยากได้วิดีโอเคลื่อนไหวที่รู้สึกว่าคุณลุงเนี้ย กำลังออกกำลังกายนะครับ จะได้เป็นสื่อในมุมที่ผมนำไปเสนอสินค้าได้นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมได้จากแพลตฟอร์ม AI นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลานะครับเต็มที่ผมให้ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ก็สามารถได้สื่อที่เป็นวิดีโอออกมาแล้ว ก็ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับ แต่มันอยู่ที่ผู้ประกอบการจะเลือกใช้นะครับ แล้วเราสามารถแก้ไขได้โดยการสั่งงานมันใหม่ ถ้ายังไม่ได้วิดีโอที่ถูกต้องตรงใจนะครับ เราก็สามารถอัปโหลดหรือแก้ไขเพิ่มเติมส่วนอื่นๆ และให้มันทำซ้ำต่างๆ แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ว่าในมุมของธุรกิจผมพาไปดูในหลากหลายส่วนงานเลย ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านหน้าบ้าน การนำเสนอสินค้ารวมถึงการใช้ประโยชน์ในมุมการผลิตสื่อของ AI ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะครับ หรือ รูปภาพและวิดีโอนะครับ ผมพาไปดูทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือถึงเวลาของท่านนะครับที่จะเริ่มลงมือเข้าใช้งานว่าท่านอยากจะใช้ในมุมไหนและมันช่วยท่านในการทำงานในส่วนไหนได้บ้างครับ